วันนี้ครับเราจะมารีวิวกระเป๋ากล้องตัวนี้กันครับ เป็นกระเป๋ากล้องเนาะที่ผมได้มาล่าสุดเลยนั่นเองครับ ตัวนี้คือเจ้าตัว PGY OneGo Lite Backpack นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ผมได้มาตัวนี้จะเป็นรุ่นเจ้าตัว สิบหก ลิตรนั่นเองครับ ซึ่งข้อดีหลักของมันเลยนะครับ ก็คือจะเป็นพื้นผิวนะครับกันน้ำแล้วก็มีน้ำหนักนะครับไม่รวม partition เนาะเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ กรัมเท่านั้นนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าใช้มากๆนะครับ แล้วก็ราคาไม่แรงเพียงแค่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาท ใช้งานจริงนะครับจะเป็นยังไง วันนี้เรามาชมกันครับ ก่อนเราจะไปนะครับดูรีวิวเจ้าตัวนี้นะครับเรามาคุยกันเรื่อง basic นะครับของเจ้าตัวกระเป๋าของ PGYTECH กันก่อนนั่นเองครับ กระเป๋า PGYTECH นะครับจะมีให้เราเลือกทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ รุ่นแรกนะครับก็คือเจ้าตัว One Pro ซึ่งเราเคยใช้งานในทริปนิวซีแลนด์ไปแล้วเราสามารถกลับไปดูกันได้นะครับ ซึ่งอันนั้นนะครับก็จะเน้นลุยป่าขึ้นคงขึ้นเขานะครับแล้วก็จุนะครับได้เยอะๆมีถึงแบบตั้งแต่ สามสิบ ลิตร จนถึงประมาณแบบ สี่สิบห้าสิบ ลิตรนะครับตัวนั้นก็จะเหมาะนะครับลักษณะแบบนั้นนั่นเอง ตัวที่สองนะครับก็คือจะเป็นซีรีส์ของเจ้าตัว One Mo นั่นเอง ตัวนั้นนะครับก็จะเป็นกระเป๋ากล้องที่ดูความมีความจริงจังนะครับได้ partition ที่ดีวัสดุค่อนข้างจะดีนะครับมีความหรูนิดนึงเนาะซึ่งอันนั้นก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมเฮ้ยน่าสนใจนะครับในการใช้งานจริงนั่นเอง แล้วก็ซีรีส์สุดท้ายนะครับก็จะเป็นซีรีส์ที่ผมได้เอามาใช้งานตัวนี้แหละครับ ตัวนี้ก็คือเจ้าตัว pgytech OneGo นั่นเอง ซึ่งตัวนี้สำหรับผมนะครับก็จะเน้นนะครับในการใช้กับชีวิตประจำวันนะครับ ถ้าถามผมอ่ะก็คือตัวเนี้ยมันจะดูไม่เป็นกระเป๋ากล้องนะครับมากที่สุดนั่นเอง แต่ด้านในก็ยังสามารถใส่ partition นะครับเป็นกล้องได้ด้วยนั่นเองครับ โดยเวอร์ชันที่ผมเลือกมาตัวนี้นะครับก็จะเป็นเวอร์ชันที่เป็น สิบหก ลิตร โดยเจ้าตัว OneGo Lite ครับจะมีให้เลือกสองไซส์ก็คือตัวหน้า สิบหก ลิตร แล้วก็ ยี่สิบสอง ลิตรนะครับก็จะใหญ่กว่านิดนึงเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมนะครับจะขึ้นรูปไว้ให้ว่าเฮ้ยมันต่างกันยังไงเวลาที่ผมนะครับไปลองใช้งานนั่นเอง ซึ่งผมได้ไปลองนะครับที่หน้าร้าน Saramonic เนาะก็คือ PGY นะครับ Tech นำเข้าโดยเดอะเจ้า เอ ซี เอ็ม ซึ่งเดอะ เอ ซี เอ็ม นะครับก็มี Holy Land นะครับมี Saramonic พวกเนี้ยก็จะมีช็อปที่ Fortune เนาะใครที่อยากลองว่า สิบหก หรือ ยี่สิบสอง นิ้วนะครับก็สามารถไปลองกันได้เนาะที่ช็อป Saramonic นะครับที่ Fortune Town ชั้น สอง นั่นเองนะครับเรื่องต่อไปที่จะพูดถึงก็คือด้านของเจ้าตัวสีนั่นเอง ซึ่งเจ้าตัว สิบหก ลิตรเนาะก็จะมีให้เลือกนะครับทั้งหมด สาม สี Metal Black Forest Cream นะครับแต่ ยี่สิบสอง ลิตรนะครับหรือใบใหญ่กว่าเนี่ยจะมีให้เราเลือกนะครับทั้งหมด สอง สีนั่นเองนะครับคือจะมีเจ้าตัว Metal Black ตัวนี้แล้วก็สีนะครับจะเป็นเจ้าตัว Forest นั่นเองครับโดยภาพรวมนะครับกระเป๋าตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกระเป๋ากล้องนะครับที่มีน้ำหนักนะครับค่อนข้างจะเบา ถ้ารวมนะครับเจ้าตัวพวก partition หรือ divider นะครับก็จะมีน้ำหนักนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหก กิโลนะครับแต่ถ้าไม่รวมนะจะมีน้ำหนักนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า กิโลนั่นเองหรือไม่ถึง หนึ่ง กิโลนะครับถือว่าเป็นกระเป๋าเนาะที่น้ำหนักนะครับเบามาก โดยที่ผมเลือกเจ้าตัว สิบหก ลิตรตัวนี้นะครับคือผมได้ไปลอง test ตรงอย่างที่บอกก็คือไปลอง test ที่ช็อป Saramonic ที่ทาง Fortune Town ชั้น สอง นะครับซึ่งจริงๆร้านขายทั่วไปนะครับ Snapshot ZoomCamera Big Camera น่าจะมีนะครับผมไม่ได้เช็คเนาะหลักๆนะครับ Snapshot กับ ZoomCamera ก็จะมีตัว demo ตัวนี้นะครับวางไว้สามารถไปลองกันได้นั่นเอง หลักๆของผมก็คือจะสามารถต้องใส่นะครับเจ้าตัว Sony เจ็ด Mark สี่ ได้นะครับโดยที่ ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ แล้วก็ใส่นะครับกระเป๋าคอมได้แล้วก็มีพื้นที่นะครับใส่แบบจุกๆจิกๆนิดหน่อยนั่นเองครับก็ยังไงเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าให้การใช้งานจริงของผมนะครับมันเป็นยังไงบ้างนั่นเอง เรามาดูนะครับการใช้งานของเจ้าตัว pgytech OneGo Lite ตัวนี้กันนะครับตัวนี้ให้ดูกันใกล้ๆนะครับ มาดูตัวนี้ก็จะเป็นผ้านะครับที่เป็นกันน้ำถ้าเรานะครับเอาน้ำมาสาดนะครับแบบโปรยปอยอะไรพวกเนี้ยตัวนี้นะครับก็ยังคงสามารถนะครับใช้งานได้แบบไม่มีปัญหานะครับนั่นเอง ตัวนี้ผมว่าดีไซน์เวลาที่เราใช้งานอ่ะมันค่อนข้างจะ usable นะครับแล้วก็สามารถใช้นะครับในชีวิตประจำวันได้ ผมก็จะใส่ประมาณเนี้ยเออนี่นะครับก็จะห้อยประมาณเนี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าคือหลายคนที่เป็นเพื่อนผมก็จะบอกว่ามันดูเล็กกว่าตัวผมอะแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ตัวเล็กกว่าตัวผม ผมว่ามันจะกำลังดีเว้ยไม่ได้ใหญ่นะครับมาจนเกินไปนั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้ แล้วก็ให้มาดูเจ้าตัวซิปตัวนี้นะครับซิปตัวนี้นะครับจะเป็นซิปนะครับที่เป็นเจ้าตัว วาย เค เค นะครับซึ่งมีคุณภาพดีแล้วก็ทำงานนะครับได้ค่อนข้างจะลื่นไหลนะครับไม่มีปัญหานั่นเอง ตัวด้านบนตัวนี้เนาะจะมี สอง ช่องนะครับให้เราเปิดซึ่งผมขออนุญาตเปิดช่องข้างหน้าก่อนนะครับอันนี้มันก็เอาไว้ใส่ของแบบจุบๆจิบๆได้นะครับที่อาจจะไม่ต้องแบบใส่เป็น partition ขนาดนั้นเนาะประมาณนี้นะครับสามารถใส่เสื้อผ้าได้อะไรได้ แล้วก็มีช่องนะครับตรงนี้ให้เราใส่ของจุบจิบนะครับได้เพิ่มเติมนั่นเอง พวกตะเข็บการยึดต่างๆนะครับก็ทำได้โอเคนะไม่แย่เลยนะครับเรียบร้อยเลยเนาะแล้วก็ตัวซิปตรงนี้นะครับก็จะด้านหน้าก็สามารถใส่นะครับจัดการด้าน partition ได้ประมาณนี้ แล้วก็จะมีนะครับทางด้านข้างหลังตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งเนาะด้านข้างตรงนี้ครับก็จะเป็นนะครับช่องในการที่ใส่นะครับตัวตัวขวดน้ำอันนี้คือโค้กประมาณ ห้าร้อย มิลก็สามารถใส่ได้ แต่ถ้าใหญ่กว่านี้แบบเป็นลิตรอะไรเงี้ยก็จะไม่แนะนำนะครับ maximum ก็ควรอยู่แบบไม่เกินประมาณ หกร้อย มิลลิลิตรนั่นเองเนาะประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งนะครับที่เราสามารถมาเปิดนะครับตรงนี้ได้เป็น partition นะครับก็สามารถ หยิบนะครับเลือกของหยิบนู่นหยิบนี่ได้นะครับก็สะดวกสบายเนาะซึ่งอันเนี้ยตอนแรกอะมันจะไม่ได้เป็นร่มมาแบบนี้นะมันจะมีเจ้าตัว partition นะครับมาให้เราสามารถนะครับปรับแต่งนะครับตามเราต้องการได้แล้วก็มีที่ใส่นะครับพวกเจ้าตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ก็สามารถนะครับใส่แบตเตอรี่เป็นช่องๆได้ เสียดายมันจะไม่ได้เหมือนเจ้าตัว One Pro เนอะที่มันจะสามารถแบบสลับนะครับสีตรงนี้ได้ให้เรารู้ว่าแบตก้อนไหนหมดหรือว่าไม่หมดนั่นเองนะครับเอ้ยอันนี้เสียดายเล็กๆน้อยๆเนาะ แล้วก็ตัวช่องสุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นช่องด้านบน ซึ่งตัวเนี้ยก็คือถ้าเราเปิดแค่ด้านบนตรงนี้ใช่ไหมครับเราสามารถ quick release นะครับในการหยิบนะครับเจ้าตัว Mac ได้ ซึ่งเวลาที่เราเปิด Mac เนี่ยตัวเนี้ยด้วยความที่เป็น สิบหก นิ้วใช่ไหมครับเราสามารถใช้นะครับ MacBook ได้ใหญ่สุดนะครับอยู่ที่ สิบสี่ นิ้ว แต่ถ้าใครใช้ MacBook สิบหก นิ้วนะครับต้องใช้เจ้าตัว ยี่สิบสอง ลิตรเท่านั้นครับจะไม่สามารถใช้ได้ แล้วก็อันนี้ก็ค่อนข้างจะแน่นแล้วครับ สิบสี่ นิ้วนั่นเอง ผมขออนุญาตอ่ะนี่กลางนะครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นการเปิดนะครับด้านหลังที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาละ MacBook เราจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ผมบอกว่าใส่นู่นใส่นี้ได้ก็จะอยู่ในฝั่งนี้ก็จะสามารถปิดนะครับ เวลาที่เราล้วงข้างบนตรงนี้มันก็จะไม่สามารถมาล้วงนะครับด้านใต้ได้มันต้องเปิดแยกกันเนาะส่วนตัวใช้ประมาณนี้ครับก็คือจะใช้เจ้าตัว Sony เอ เจ็ด Mark โฟร์ บวกที่ สี่สิบ G Master นะครับก็ใช้ประมาณนี้ ตรงนี้ก็มีฟิลเตอร์นะครับต่างๆใช้งานได้แล้วก็อ่ะผมก็จะใส่นะครับตัวตัวไมโครโฟนหรือบางทีมีไมโครโฟนมี เอ็น ดี filter นะครับก็จะใส่ตรงนี้แล้วก็ของจุกจิบตรงนี้นะครับก็ยังสามารถนะครับใส่ใช้งานได้แบบสบายๆเลยนั่นเองนะครับก็ได้สำหรับอุปกรณ์เสริมเล็กๆน้อยๆแล้วก็ในส่วนนี้นะครับจะเป็นช่องนะครับสำหรับการใส่เจ้าตัว AirTag ก็สามารถยัดนะครับเจ้าตัว AirTag ลงไปได้เลย แล้วก็เอาออกขึ้นมาค่อนข้างจะยาก ซึ่งก็จะดีสำหรับคนที่กลัว หัวขโมยขโมยนะกัน มันก็จะหยิบยากนิดนึงแหละสำหรับเจ้าตัว AirTag ทำให้ก็จะเอาออกยากนะครับ แต่ก็ตรงนี้ก็จะมีเขียนอยู่ว่าให้ตรงนี้สามารถใส่นะครับกับเจ้าตัว AirTag ได้นั่นเองครับ แล้วก็เวลาที่เราใช้งานอ่ะ ขอดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้เราสามารถเปิดเป็นซิปได้นะครับ นี่ ประมาณนี้ ก็สามารถนะครับมาวางของจัดแต่งนะครับ โดยปกติแล้วผมจะใส่คือตัวเนี้ยมันจะอาจจะไม่เรียบร้อยนิดนึงใช่ปะแต่ปกติผมจะใส่เจ้าตัว พี จี วาย ตัวเนี้ยผมจำชื่อไม่ได้ผมขึ้นชื่อไว้ให้นะครับ ใส่ไปในนี้อีกทีหนึ่งเพื่อให้มันเป็น partition แบบสวยๆ แล้วก็ของจุกๆจิบๆนะครับ มันก็จะไม่แบบไม่กระจัดกระจายจนเกินไป ซึ่งในนี้ผมก็จะมีปกติก็จะมีพวกอะแดปเตอร์นะครับ มีสายชาร์จ มีพวกอุปกรณ์กล้องต่างๆ แบตเตอรี่ action cam ต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ในนี้ก็สะดวกนะครับในการใช้งานดีก็จะประมาณนี้นะครับอื่นๆเดี๋ยวเราให้ดูกันต่อสักครู่ ขออนุญาตเก็บนะครับของก่อน แล้วก็เออจริงๆอันนี้ก็จะมี partition นะครับ เราสามารถปรับแต่งได้นะครับตามที่เราต้องการเลยนั่นเอง แต่เนี่ยผมรู้สึกว่าของผมมาใช้งานประมาณนี้นะครับ ก็จะดีมากๆ เพราะว่ากล้องอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ ผมก็สามารถเปิดนะครับกระเป๋าจากด้านข้างได้ เรากลับมานะครับสะพายกันอีกรอบหนึ่งเนาะ ตรงนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าสะพายนะครับด้วยน้ำหนักกระเป๋าที่ไม่ได้หนักมากอยู่แล้ว ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็จะมีตัวเชือกตัวนี้มาให้นะครับทำให้เราสามารถยึดนะครับกับอีกฝั่งได้นั่นเอง แล้วก็ด้านหลังตัวนี้มันก็จะเป็นผ้านะครับแบบระบายอากาศทำให้เวลาที่เราใช้งานนานๆนะครับแล้วเราเหงื่อออกอ่ะมันก็จะไม่ได้ซึมนะครับเข้าแบบตัวกระเป๋าขนาดนั้นทำให้นะครับตัวกระเป๋าเรานะครับมันไม่เหม็นนั่นเองครับแล้วก็เวลาที่เรายืดตรงนี้นะครับก็สามารถยืดนะครับตามที่เราต้องการได้เลย คือถ้าคนที่ตัวใหญ่มากๆอาจจะรู้สึกว่ามันไม่เหมาะเนาะก็แนะนำไปยี่สิบสอง นิ้วนะครับแต่ตัว สิบหก นิ้วสำหรับผมผมถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ใช้งานประมาณนี้แหละไม่ได้แบบใหญ่อะไรมากมายนะครับแบบนี้ฟลุ๊ปฟลุ๊ปฟลุ๊ปประมาณนี้ครับแล้วก็เฮ้ยอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องคุยกันก็คือจริงๆ partition ด้านหลังตรงนี้เราสามารถเอาออกได้หมดเลยนะทำให้จริงๆแล้วถ้าเราไม่ใช้เป็นกระเป๋ากล้องนะครับเราก็สามารถใช้นะครับเป็นพวกกระเป๋าเสื้อผ้าอะไรพวกนี้นะครับได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปสรุปนะครับข้อมูลกันดีกว่า โดยรวมแล้วนะครับเจ้าตัว pgytech onego Lite ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเล็กนะครับเบาแล้วก็ครบนะครับเหมาะสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันนะครับของผมอย่างมากเลยนั่นเอง เพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าถ้าผมต้องการจริงตอนแรกผมก็ลังเลแหละ สิบหก กับ ยี่สิบสอง ลิตร แต่พอเอาทุกอย่างไปใส่นะครับที่ช็อปอะเจ้าตัว สิบหก ลิตรนะครับมันสามารถใส่นะครับได้ค่อนข้างจะครบแล้วนั่นเอง โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องซื้อนะครับเจ้าตัว ยี่สิบสอง ลิตรเนาะซึ่งอันนี้นะครับแนะนำว่าให้ไปลองนะครับกันที่ช็อปกันได้ แล้วก็ถ้าผมต้องการใส่ของมากกว่านี้เนาะผมก็ไปใช้นะครับเลือกเป็นตัวแบบ ยี่สิบห้า ลิตรนะครับที่ผมมีที่บ้านหรือว่า สามสิบห้า ลิตรที่เป็นเจ้าตัว One Pro แทนนั่นเองนะครับราคา สิบหก ลิตรตัวนี้นะครับอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับประมาณนี้แล้วก็ ยี่สิบสอง ลิตรอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับรวมๆแล้วนะครับถือว่าเป็นกระเป๋าใบเล็กเบานะครับมีช่องใส่ AirTag เพื่อความปลอดภัยได้นะครับใช้งานหนักๆก็มีตัวช่วยนะครับรวมๆค่อนข้างจะ happy ครับกับเจ้าตัว OneGo Lite สิบหก ลิตรตัวนี้นะครับใครสนใจก็สามารถไปดูกันได้เนอะที่ร้านค้านะครับทั่วประเทศไทยนะครับที่เป็นตัวแทนจำหน่ายไม่ว่าจะเป็น Big Camera ZoomCamera Snapshot นะครับหรือว่าทาง The Digital เอส ซี เอ็ม เองก็สามารถเลือกดูกันได้นะครับก็ลาไปประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าตัวรีวิว PGY OneGo Lite สิบหก ลิตรตัวนี้เนาะก็ใครสนใจ อย่าลืมนะครับ ถ้านอกจากร้านเหล่านั้นแล้ว เคยไปลองดูแล้วอยากได้โปรดีๆ ตะกร้านะครับของใต้คลิปนี้นะครับ บอกเลยว่ามีโปรดีๆอยู่สม่ำเสมอครับ เพราะว่า Shopee นะครับก็จะโหกับทาง Youtube เนาะเพื่อส่งนะครับเจ้าตัวโค้ดพิเศษพิเศษนะครับมาให้เรานะครับชาว Youtube ใช้งานกันนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่อง The Peak ผมด้วยส่วนวันนี้เฟิร์สซับตัวเรากันแล้วสวัสดีครับ